ฝันว่าถอนฟัน หญิงชายใดฝันว่าถอนฟันตนเอง ทั้งให้ผู้อื่นถอนหรือถอนด้วยตัวเอง ทายว่าจะมีข้าวของเสียหายหรือพัง จะมีปัญหาหลายเรื่องเข้ามาในช่วงนี้ ไม่มีโชค ไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุน และระวังจะเกิดการเจ็บป่วยได้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ